Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใด <laughs> เป็นเรื่องเปิดมาอีกค่ะได้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงเจ้าแจ้วมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะกับการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาเด้อค่ะเด้อร้านของเราตั้งอยู่ที่ประเทศสวีเดนเด้อค่ะเด้ออยู่เยตบอยแต่ไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะเราอยู่ห่างออกจากเยตบอยตัวในเมืองมาประมาณยี่สิบกิโลค่ะมื้อเจ้าค่ะเขียนซื้อร้านเฮาอ่า Nion's Thai ที่อยู่อ่า อ่าระหว่างชื่อของแอนนะคะ สาวอุดรแล้วก็สิมีอ่า Nion's Thai นะคะเขียนแบบนั้นเด้อค่ะเด้อ Nion's Thai อีโกรโบสิพามื้อเจ้าดิงดิงมาเลยค่ะมื้อเจ้าค่ะแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่เพิ่นถามเรื่องเครื่องหั่นไก่มาค่ะเมื่อคืนนี่นั่งหาให้จนว่าดึกเด้อค่ะเด้อกับแฟนแต่ว่าแอนไม่ได้เข้าไปดูตั้งนานแล้วตั้งแต่ที่เราไม่ได้สั่งเครื่องหั่นเฮ้ยหั่นเครื่องหั่นไก่ตัวนี้นะคะแอนบ่รู้ว่าเว็บไซต์ของเพิ่นน่ะทำไมมันเปลี่ยนมาเป็นหน้าตามีมีแต่เครื่องที่เขาเอิ่นว่าหั่นพวกอ่าควินกาพวกหมูแผ่นน่ะไหมค่ะไม่ใช่เครื่องแบบนั้นนะคะหาจังได้กับว่าพออีกค่ะมีอยู่แค่ทางเดียวนะคะถ้าเพื่อนแอนกลับมาจากเมืองไทยเดี๋ยวแอนสิเอาเว็บน้ำเพลินเผื่อแกเผื่อเขาน่ะยังมีอยู่เพราะว่าตัวแอนเองน่ะแอนเคยให้ที่อยู่ของการสั่งเครื่องหั่นไก่นี่ไว้ไว้กับเขาค่ะแต่ว่าตอนนี้เขาไปเที่ยวที่เมืองไทยอยู่นะคะแอนต้องกราบขอโทษด้วยค่ะที่บ่สามารถเฮ็ดตามสัญญาที่ไม่สามารถเอามาให้ดูได้นะคะส่วนเครื่องของแอนนี่ก็เหมือนอย่างที่แอนพูดไว้ว่าเครื่องที่แอนได้มาแอนหั่นอยู่ทุกวันนี้คือแอนได้มาจากร้านที่แอนซื้ออุปกรณ์เครื่องครัวเขาให้มาค่ะแล้วไปถามเขาว่าที่ยงที่อยู่เขาเอามาจากไหนทำไมเขามีเครื่องนี้เขาเอาไปเขาไปเอามาเองค่ะเขาเลยมีเครื่องเขาบ่มีที่อยู่ค่ะแล้วถามว่าเขาขายไหมเขายังมีขายไหมเพิ่นบ่ได้ขายไปแล้วค่ะเครื่องหั่นไก่ที่แอนใช้อยู่นะคะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเครื่องหั่นไก่มันจะเป็นอะไรที่ขายยากมากบ่แม่นว่ามันจะขายได้ตลอดเหมือนอย่างอื่นเหมือนพวกเครื่องครัวต่างๆนานานี่แป๊บเดียวมันพังแต่ว่าเครื่องหั่นไก่กว่ามันจะได้ขายแต่ละเครื่องมันใช้เวลานานแล้วทุนมันไปอยู่ตรงนั้นเขาเขาให้เหตุผลแบบนี้ค่ะก็เลยบ่ได้เครื่องหั่นไก่ไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไรให้เลยแล้วเว็บที่ไปตามดูน่ะ กะบ่มีเลยค่ะ มันเปลี่ยนจากเครื่องหั่นไก่บ่ฮู้ว่ามันเป็นมันเป็นอีหยังแอนก็บ่ฮู้จักคือกัน แต่เครื่องที่เห็นอยู่ในเว็บที่เราเฮา search เข้าไปหาน่ะแบบนั้นบ่แม่นค่ะเพิ่งจะเข้าไปดูตอนที่สัญญาว่าสิกลับมาจากหลั่นล้าแล้วสิมาหาให้เพิ่นเด้อค่ะบ่มีแอนต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งเด้อค่ะเด้อแต่ถ้าเพื่อนมาถ้าถ้ามียังมีเว็บไซต์ตอนนั้นอยู่เดี๋ยวแอนจะขึ้นคลิปให้นะคะแอนบ่ลืมค่ะเพราะว่าแอนเขียนใส่ปฏิทินไว้แล้วเด้อค่ะเด้อเพื่อนของแอนจะกลับมาจากเมืองไทยน่ะเดือนมีนานะคะเดือนมีนาก็ได้ขึ้นไว้แล้ว <laughs> ก็คิดว่าสิบ่ลืมค่ะเดี๋ยวจะจะเฮ็ดการบ้านให้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเรามาลุยกันนะคะวันนี้เราจะมีแกงมัสมั่นเด้อค่ะเด้อเราจะมีแกงมัสมั่นกับอ่ากับทอดกระดูกหมูค่ะ
ในขณะที่เราเตรียมของแอนก็จะยกอ่าหม้ออะไรนะ <laughs> ไก่มานะคะมื้อเจ้าค่ะเหมือนเดิมค่ะแม่ค้านะคะพูดไปผิดไปค่ะเราก็จะผัดเส้นคู่กับแกงมัสมั่นนะคะมื้อเจ้าค่ะเหมือนเดิมทุกๆครั้งที่เราทำค่ะแกงมัสมั่นของเราวันนี้เราจะทำค่อนข้างเยอะด้วยนะคะเพราะว่าแอนมีลูกค้ามาสั่งไว้ค่ะว่าวันนี้ฉันขอแกงมัสมั่นด้วยนะสาวแอนสาวอุดรกสิจัดให้ค่ะมื้อเจ้าค่ะด้วยความเรียกร้องนะคะไข่ไก่ใส่ลงไปไข่ไก่เหมือนเดิมค่ะสามฟองนะคะมื้อเจ้าค่ะสามฟองค่ะสามฟองใส่ลงไปเลยนะคะเฮากับผัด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 แอนผัดอ่ะเอาคนหม้อคนหม้อคนทอดคนทอดก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะนั่นค่ะคนเอาเอาเส้นมาใส่เอาเส้นมาใส่ใส่ลงไปบึ้มลงไปเลยเด้อแอนเด้อนั่นเรียบร้อยค่ะอ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแถมนะคะเจ็ดนี่คือแถมนะคะวันนี้มีแถมค่ะใส่น้ำซุปลงไปคนคนแอนคนก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะการเฮ็ดงานของสาวอุดรเอาเอาเปิดไฟขึ้นเปิดไฟขึ้นเอากะทิเจ้ากะเดียดแล้วเอาพริกแกงมาใส่แม่แอนพริกแกงอยู่ไสเอาขวดลงไปขวดขวดแปลว่าจกลงไปนะคะตักลงไปจกพะนะพะนะ <laughs> นั่นมาใส่อีกค่ะ <laughs> มันยังไม่เผ็ดพอนะคะใส่ลงไปแต่ว่าบ่ได้ให้เผ็ดหลายค่ะมื้อเจ้าค่ะกะสิเผ็ดพอประมาณให้ฝรั่งเพิ่นกินได้เด้อค่ะไม่ใช่เผ็ดจี๊ดเผ็ดจ๊าดนะคะบ่บ่ค่ะอ้าวหันมาอีกครั้งหม้อเจ้าปูมสาวอุดรหม้อเจ้าปูมนั่นเห็นบ่ปูมนั่นปิดไฟแล้วปูมอีหลีเลยค่ะมื้อเจ้าค่ะหม้อข่อยปูมหม้อข่อยปูมโอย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 
โอ้ ไม่อันปรุมปูมค่ะ หมอข่อยปูมเจ้า
บาดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดทีนี้เตาเขาก็เลอะเด้อค่ะ เตาเขาเลอะแต่ว่าดีหน่อยว่าเขาเฮ็ดอย่างอื่นอยู่เขาบ่ทันเห็นค่ะหมู่เจ้า เอาคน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 ไปก็คนไปแอนคนไปก็เฮ็ดงานก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะหมู่เจ้าค่ะ
โอ้โห หกมากเลยนะคะโอ้โห
บ่มีอิหยังตายตัวเด้อค่ะเด้อ แอนอยากใส่หยังแอนก็ใส่
<laughs> หุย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 
แอนอยากเฮ็ดหยังแอนก็เฮ็ด ขอให้รสชาติอร่อยและถูกใจก็พอ ใส่ผักลงไปบึ้มคือเก่านั่นล่ะค่ะ สไตล์เราตามมาด้วยมูหลุดนะคะ หรือแครอทนั่นเองค่ะ ประเทศสวีเดนก็สิเอิ้นมูหลุดมูหลุดคือเก่าค่ะ เหมือนเดิมค่ะ หรือประเทศอะไรก็จะเอิ้นแครอทนั่นเองนะคะหมู่เจ้าค่ะ นี่ก็หันมาคนหม้อของเราฝั่งนี้ บ่ได้เฮ็ดจึกจึกจึกนั่นบ่ได้สักเด้อค่ะ บ่ได้สัก ไม่ได้จิกนะแม่คะ แอนลองน้ำหนักมือแอนรู้อยู่ เอาใส่ลงไปวันนี้ไม่ผิดนะคะ ต้นกระเทียมไม่ผิดหม้อค่ะ ไม่ผิดหม้อค่ะ ใส่ไปเฮ็ดไปก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ ครัวน้อยๆหอยสังของเราเนาะ นั่น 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 คน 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 เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ หมู่เจ้าเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ เอาน้ำตาลใส่มันลงไป เอาใส่มันลงไปอีก อันนี้ซอยยาเด้อค่ะ แปลว่าซีอิ๊วขาวนะคะ เราใส่ซีอิ๊วขาวบ่ได้นับค่ะ จักจ๋องบ่ได้นับค่ะ เอา บาดนี้ข้อยสิไปคีบหมูลงเด้อหมู่เจ้า แอนสิคีบหมูลงไปทอดนะคะ เอ้า บ่แม่นตัวนี้ เอาปอเปี๊ยะขึ้นก่อน ข้อยคือแนมบ่เห็นน้อนี่ พากคือเป็นจั่งซี้เนาะ พากเด้นี่ ข้อยพากเด้นี่หมู่เจ้าค่ะ เอาคีบลงไป สาวอุดรคีบลงไป สาวอุดรใช้หมูสดนะคะ มาทอด เพราะว่า อ่า แอนอยากทอดให้มันออกบันเฮาที่มันออกเกรียมๆติดกระดูกนิดๆนะคะหมู่เจ้าค่ะ เพราะว่าแอนไม่ได้นึ่งกระดูกหมูก่อนนะคะ เพราะด้วยเหตุผลที่แบบว่า อ่า แอนมีร้านบาร์บีคิวกระดูกหมูอยู่ข้างๆร้านของเราด้วยเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นสไตล์ที่แบบ อ่า กินง่ายๆจั่งซี้แหมค่ะ ก็เป็นสไตล์กระดูกหมูของต่างประเทศนั่นล่ะ แต่ว่าแอนน่ะมักที่ให้มันมี อ่า ความแห้งๆเกรียมๆนิดหน่อย แอนว่ามันอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผัดเนื้อกันต่อนะคะมื้อเจ้าค่ะ ผัดเนื้อแบบ
โอ้โห เตาเลอะมากเลยนะคะ
ตอนนี้สาวอุดรมองที่พื้นคือน้ำกะทิหกไปใส่พื้นนะ เรื่องของเรื่องแอนกลัวแอนลื่นค่ะมื้อเจ้าค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่สิสกปรกแรงค่ะมื้อเจ้ามันนั่น มันน้ำเหี่ยไปถ้าอาหารไม่เสร็จแอนก็ไม่อยากจะเอาผ้ามาถูนะคะ คิดว่า อ่า ถ้าอาหารเสร็จเราค่อยจะทำความสะอาดทีเดียวเลยค่ะ ให้น้องไปนำเด้อค่ะเด้อ เอาใส่เนื้อลงไปค่ะ จะผัดเครื่องแกงเนื้อเด้อค่ะเด้อ ผัดเครื่องแกงเนื้อออกมื้อนี้ก็รสชาติจี๊ดจ๊าดหน่อยนะคะ แต่บ่ได้ถึงกับจี๊ดจ๊าดจ๋าค่ะมื้อเจ้าค่ะ เราก็เฮ็ดไปตาม อ่า เขาเรียกอะไรอะ ตามรสชาติที่ฝรั่งเขากินน่ะค่ะ เราก็ปรับปรุงปรับแต่งใส่เป็นเรื่องธรรมดาค่ะหมู่เจ้าค่ะ ก็สิเป็นอยู่ประมาณนี้การเฮ็ดงานของเราค่ะ นี่ก็มันที่แอนต้มเตรียมไว้แล้วเด้อค่ะเด้อ วันนี้เราจะออกไก่เน้นๆไม่ค่อยเน้นเครื่องเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสิอยากให้มันออกไก่หลายนิดหน่อยค่ะ มันก็ใส่ไปส่ำนี้ค่ะหมู่เจ้าค่ะ แกงมัสมั่นของแอนจะมีต้มมันแล้วก็ อ่า ต้มแครอทใส่ผสมกันนะคะ แล้วผักอีกอันนึงของแอนก็จะเป็นต้นหอมนะคะ แอนจะใส่อยู่แค่นี้ค่ะ แกงมัสมั่นเด้อค่ะเด้อ แล้วเราจะตบท้ายด้วย เอ่อ ด้วยถั่วลิสงนะแม่ค่ะ แอนไม่ได้ใส่ผักเยอะแยะนะคะ เสีย สิเฮ็ดเป็นอยู่ประมาณนี้ค่ะ เอาที่เขากินแบบ แบบสไตล์เขาเลยจั่งซี้แหมค่ะ ทอดหมูก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็หยิบลงไปนิดหน่อยมั่งเพิ่มเติมได้ไม่เป็นไรค่ะมื้อเจ้าค่ะ ขอให้เฮากะถูกว่าเฮาสิเอาอยู่ประมาณใด เฮ็ดจั่งใดให้มันออกมาดี เฮาก็ว่ากันไปล่ะค่ะ ผัดเครื่องแกงเราก็ผัดให้เนื้อของเราสุกแล้วไม่ต้องสุกมากนะคะ อ่ะ พอประมาณจักเก้าสิบนี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ ใส่ลงไม้ หน่อไม้ลงไปผัดอีกนั่นล่ะค่ะมื้อเจ้า ผัดจนว่ามันสุกมันได้แล้วล่ะค่ะ ก็สิ เอ้า คนหม้อนี้อีกสักหน่อยแหน่ พอมันได้อันนั้นนะคะ พอมันบ่ไหม้หม้อค่ะ เอาใส่บีบลงไป บีบลงไป น้ำมันหอยบีบ บีบ ก็จั่งซี้ล่ะค่ะ มันสิได้มีรสชาติแซ่บๆ อย่าสิแพงเคียง คันแพงเคียงนี่ เฮาก็บ่แซ่บ ลูกค้าก็บ่แซ่บ เฮาก็ขายได้เที่ยสองเที่ย เพิ่นก็บ่มาหาเฮาอีก เออ บอกเจ้าของเด้อค่ะนี่ <laughs> อันนี้นี่ มื้อนี้สิลองพากย์เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดค่ะ พากย์ เสียงพากย์เนาะ เติมลงอีก เติมลงอีก เสียงพากย์กับเสียงจริงนี่มันสิเป็นจั่งใดค่ะ ก็บ่รู้คือกันว่ามันสิออกมาเป็นจั่งใด เดี๋ยวพากย์เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ เดี๋ยวจะกลับมาดูคลิป อันนี้หอมนะคะ หอมคือผักรองสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงนี่ เดี๋ยวเราสิรอชิมรสก่อนนะคะ การชิมรสนี่อย่าให้เขาพอดีเกินนะคะ เพราะว่าถั่วลิสงของเราจะมีรสชาติเค็มนิดนึงค่ะ เราก็ซิมให้ ให้หม้อแกงของเราน่ะอ่อนนิดนึง เพราะว่าในถั่วลิสงเขาสิเค็ม แล้วมันก็สิออกมากลมกล่อม มันก็สิออกมาพอดีน่ะแม่ค่ะ มื้อเจ้าค่ะแต่ถ้าเราทำให้มันเค็ม
เลอะมาก <chuckles>
เค็มไว้แล้ว แล้วใส่ถั่วลิสงเข้าไปอีก มันก็ยิ่งสิเค็มตื้มเข้าไปอีกประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เอาบึ้มลงไปนั่น ปาปริก้านะคะ พริกหวานค่ะ
แอนจะชิมแล้วนะคะ
ซิมจ้ะ ซิมสาวแอน ซิม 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 แซ่บบ่หญิง แซ่บ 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 บ่ต้องเติมหยังอีกบ่หญิงบ่เอาใส่ในบักถั่วลงไปหญิง
โอเคค่ะ บึ้มนะคะ
อ่ะ เสร็จค่ะ เสร็จแล้วบ่หญิง คนอีกจักหน่อยนึง จุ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  ไปนะหญิงอื้ออื้ออื้อโอ้ย
คนยุยุคือโอเคนะคะ
คักหญิง เอา เป็นจั่งใดล่ะหญิง อื้อ คัก ท่าดีคักหญิง ท่าดีคัก นี่ บ่ต้องซิมหยังอีกแล้วเนาะหญิงเนาะ เอาไปเทเลยว่าซั่นตัวบอกเจ้าของ
เรียบร้อยค่ะแกงมัสมั่นของเรานะคะ
เรียบร้อยค่ะ ไปเทกันเลยนะคะ
ไปเทค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เรามีแกงมัสมั่นแล้วก็ทอดกระดูกหมูนู่นนี่นั่นให้เพื่อนๆดูนิดหน่อยนะคะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปไปสาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ